โอ้ไอลิมครับผม นี่ นี่ครับโอ้โห ไข่แห้วแล้วครับท่านผู้ชม เดี๋ยวดูสังเกตจากเกตอย่างแล้วน่าจะโดนป่าน้อยตอดนะครับผม ตัวที่สองนะครับผม สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้เจอกับไอ้เก่งแหมแล้วนะครับผมในช่องของเก่งนอกกะลาครับท่านผู้ชมแน่นอนครับผมเห็นเบ็ดแบบนี้วันนี้ไอ้เก่งได้ปลาท่านผู้ชมมาใส่เบ็ดหมายตรงที่เขาใส่วันนั้นนะครับผมวันนั้นพอดีไอ้เก่งมาใส่แล้วเบ็ดไอ้เก่งมันเป็นเบ็ดสั้นนะผมแค่เม็ดยี่สิบนะฮะไม่หรือว่าเม็ดซาวนะครับผมพอดีติดแล้ว ป่ามันไปปันกับหญ้าครับท่านผู้ชมแล้วมันก็หลุดไปไอ้เก่งเลยเหมือนมีคลิปลงให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับผมแล้ววันนั้น อ่าตอนเย็นไม้เก่งก็ได้ไป เข้าป่านะครับกับท่านนายพรานนะครับผมและฟันไม้มาตอนนี้เขามีเบ็ดไอ้เก่งทำเบ็ดมาเม็ดห้าสิบครับท่านผู้ชม ไปครับท่านผู้ชมตอนนี้ฝนใกล้จะตกแล้วครับไอ้เก่งต้องมาไล่ใส่เบ็ดก่อนครับผมไปครับว่าเม็ดไอ้เบ็ดเม็ดห้าสิบของเรานั้นจะหมานก่อนนะฮะไปชมครับแล้วก็เหยื่อของเรานั่นก็คือ เหยื่อทากลิ้นหมานะฮะหรือว่าตือฟ้านะครับผมแบบเดิมนะครับผมไปครับท่านผู้ชมมาเริ่มหลังแรกตั้งแต่ไอ้ตรงโค้งนู้นนะครับมาแล้วครับผมไปครับ มาเตอร์มา มาเร็ว เตอร์เตอร์เตอร์ เสียดายนะครับผมวันนั้นในเก่งไทยมาโอ้วิวงามขนาดครับท่านผู้ชม พอดีมาได้ป่าครับผมมันหลุดไปไอ้เก่งก็เลยตัดสินใจว่าเออ ถ้าป่ามันหลุดไปนะครับมันมามีป่าท่านผู้ชมได้ชมกันเนาะไอ้เก่งก็เลยบอกเอาคลิปนั้นลงนะฮะ พอดีมันก็ติดตัวเดียวนะครับแต่ก็ใหญ่พอใช้ได้อยู่นะครับผมไปครับไปลงหลังแรกแล้วครับผม ไปครับผมไปหลังต่อไปเลย วิวมันดีครับท่านผู้ชมไอ้เก่งก็เลยจะถ่ายไว้ให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับผม วิวมันสวยงามเหลือเกิน ค่อนข้างจะใส่ยากครับผมตรงนี้ ตรงน้ำอีกแล้ว ลงน้ำนิดนึง เอาขึ้นยังไงเนี่ย เอา ผู้ชมเอาเป็นว่าตอนนี้ เบ็ดสิบเก้าหลังของเฮานะครับผมให้เก่งใส่เรียบร้อยแล้วฮะใส่ตามไอ้หน้า หน้าไอ้อ่างเก็บน้ำนี่นะครับผม เดี๋ยวท่านผู้ชม ชมวิวด้านหลังครับ นี่ ที่ควรนี่นะครับผมเป็น อ่าควรที่เปิ้นเผา ไอ้ใบลำไยนะครับท่านผู้ชมดูฮะ เกษตรกรเปิ้นเก็บลำไยกันนะครับผม วิววันนี้อาจจะมืดๆครึ้มๆหน่อยนะครับผม นี่ รถเขาจอดปุ้นนะครับไปครับท่านผู้ชมไปที่รถแล้วครับผมครับท่านผู้ชมสรุปคือเบสสิบเก้าหลังของเฮานะครับผมไอ้เก่งใส่ไว้เรียบร้อยแล้วครับผมวันพรุ่งนี้เช้านะครับเราจะตื่นแต่เช้าและลูกๆไปโรงเรียนนะครับผมไอ้เก่งก็จะมาจอยหรือว่ามายามเบ็ดของเฮาจำนวนสิบเก้าหลังนะครับท่านผู้ชมไว้เจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับผมท่านผู้ชมไปครับกลับบ้านครับพรุ่งนี้เช้าเจอกัน ไปครับผมกลับบ้านกัน สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้เจอกับไอ้เก่งแหมแล้วนะครับผมในช่องของเก่งนอกกะลาครับท่านผู้ชมวันนี้เก่งจะพาท่านผู้ชมมาใส่เบ็ดหลังจากที่เราใส่ไว้แต่ว่าไม่แรงนะครับเดี๋ยวจะไปชมหลังแรกกันละปุ้นนะครับผมหลังแรกกันนะครับ โอ้หลังแรก โอ้ดึงเข้าปากโคครับท่านผู้ชม ดูครับคันเบ็ดของเรา อยู่ตรงนี้อุ้ย มีตัวหรือไม่ โอ้ติดแง่ครับนะ ติดหญ้าอีกแล้ว โอ้ เดี๋ยวแก้แป๊บหนึ่งนะครับ โอ้หลังนี้มีปฏิกิริยาครับท่านผู้ชม ไปครับผมค่อยๆลงไป โอ้ไอลิมครับผม นี่ นี่ครับโอ้โห ไม่แห้วแล้วครับท่านผู้ชมโอ้ โอ้โหพอมัน โอ้เดี๋ยวเก่งขออนุญาตตั้งกล้องแป๊บหนึ่งนะครับผม ตัวโมโปงามนะครับท่านผู้ชม ไอลิมไอลิม โอ้แม่สาวน้อย โอ้โห ให้ลงน้ำแล้วกันอ่ะ โอ้ยโอ้ยอย่านะอย่านะ โอ้แม่สาวน้อย โอ้ เอากลับมาตกน้ำแม่เจ้าด้วยว่ะ โอ้ นี่ครับผม เอ๊ บอกฟาวแล้วครับผมแห้วแล้ว เบ็ดเม็ดห้าสิบเราทำงานแล้วครับผมนี่ หนึ่งตัว ติดอีกแล้วครับท่านผู้ชม โอ้กำลังได้ตัวเดียวอยู่ครับ ถือว่ามาชมบรรยากาศเมื่อเช้านะครับผม ไปครับไปหลังต่อไปเลย เอ๊วันนี้จะได้ตัวเดียวเองก้าเนี่ย หลังใดก็เหี้ยว กำลังได้ไปปลาลินตัวเดียวอยู่ครับท่านผู้ชม ไปแล้วครับผมไปชมหลังต่อไปเลยหมายนี้มีตัวครับท่านผู้ชม แต่เก่งคิดว่าคงจะตายครับ โอ้ย โอ้ โอ้ โดนป่าน้อยตอดตัวครับผมโดนป่าตอดนะฮะ ตัวพอใช้ได้อยู่นะครับผมนี่ นี่ครับผม แต่ดูสังเกตจากเกตอย่างแล้วน่าจะโดนป่าน้อยตอดนะครับผม ตัวที่สองแล้วครับผม อ่าเบ็ดเม็ดห้าสิบของเรานะครับผม จำนวน สิบเก้าหลังนะครับไม่ฟาวครับท่านผู้ชมมีตัวให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับผมได้สองตัวครับได้ปลาลิมสองตัวนะครับผมไปครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเราไปสรุปกันที่รถเนาะเพราะว่าถ้าเดินไปถ่ายไปภาพมันจะสั้นนะครับผมเพราะว่า ไอ้เก่งใจขาต้องกล้องธรรมดาธรรมดานะครับผมไปครับเดี๋ยวเราไปสรุปกันที่รถครับผมเดี๋ยวไอ้เก่งจะไล่เก็บเบ็ด เลาะตัวตังเนี่ยไปดูครับปุ้นถึงที่รถครับผมไปครับ โอเคครับท่านผู้ชมสรุปคือเบ็ดสิบเก้าหลังของเรานะฮะความยาวหนึ่งร้อยห้าสิบเซนติเมตรนะครับผมมานสองตัวครับท่านผู้ชมนั่นก็คือป่าลิมถึงสองนะครับผมท่านผู้ชม มาถึงท้ายคลิปแล้วไอ้เก่งขอขอบพระคุณทุกๆท่านนะครับผมที่เข้ามาชมเป็นกำลังใจให้เก่งเสมอมานะครับผม แล้วก็ขอบคุณทุกๆท่านนะฮะ ที่เข้ามาชมแล้วก็มากด subscribe หรือว่ากดติดตามเพื่อให้เก่งนะครับผมสำหรับช่องเล็กๆช่องหนึ่งนะครับท่านผู้ชม ตอนนี้ ได้เวลาสมควรแล้วครับผมไอ้เก่งขออนุญาตปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับผมคลิปหน้าไอ้เก่งจะพาท่านผู้ชมไปทำอย่างกันที่ไหนนั้นฝากติดตามชมด้วยนะครับท่านผู้ชมสำหรับวันนี้ สวัสดีครับท่านผู้ชมกลับบ้านกันครับผมบ๊ายบายครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมไปครับ